InFocus Podcast โฟกัสเรื่องใหญ่ๆ ให้เข้าใจง่ายๆ
อินเดียปะทะปากีสถานร้อนระอุ จุดชนวนสงครามครั้งใหม่
สวัสดีครับ ผมไกด์ปุญญวัฒน์ บวรธนวานิช
และผมตัวตนุพัฒน์ปิยรัตน์ครับ พี่ไกด์ครับ ตอนนี้โลกของเราเนี่ยก็มีคนทะเลาะกันเพิ่มอีกคู่หนึ่งแล้วใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ครับ คราวนี้นะครับเป็นคู่ของอินเดียกับปากีสถานครับ
ว่าแต่ว่าเหตุการณ์มันเป็นมายังไงครับพี่ไกด์มันถึงได้ลุกลามบานปลายขนาดนี้เนี่ย
ก็คงต้องย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนก่อนครับ เป็นวันที่เกิดเหตุโจมตีพลเรือนครั้งรุนแรงที่สุดของอินเดียในรอบเกือบ ยี่สิบ ปีเลย เหตุการณ์นี้นะครับทำให้มีนักท่องเที่ยวเสียชีวิตทั้งหมด ยี่สิบหก ราย เป็นชาวอินเดีย ยี่สิบห้า ราย แล้วก็ชาวเนปาลอีกหนึ่งรายครับ โดยคนร้ายเนี่ยมีการแยกเหยื่อที่เป็นผู้ชายออกมาเลยนะครับ เพื่อถามชื่อก่อนที่จะลงมือสังหารผู้ที่เป็นชาวฮินดูด้วยการยิงปืนระยะประชิดครับ
โห โหดร้ายมากๆเลยนะครับเนี่ย แล้วถ้าอย่างนั้นทั้งอินเดียและปากีสถานเนี่ยเขาเคลื่อนไหวยังไงบ้างครับ
ก็ทั้งอินเดียและปากีสถานนะครับ ต่างใช้มาตรการตอบโต้กันอย่างดุเดือดเลยครับ โดยทางอินเดียเนี่ยประกาศระงับการบังคับใช้สนธิสัญญาแม่น้ำสินธุฉบับสำคัญเลย ส่วนด้านปากีสถานนะครับ ก็ได้สั่งปิดน่านฟ้า ห้ามเครื่องบินพาณิชย์ของอินเดียบินผ่านเลยครับ นอกจากนั้นนะครับ ก็มีความกังวลว่าอินเดียอาจจะออกมาตอบโต้ โดยทางปากีสถานเนี่ยได้อ้างอิงข่าวกรองที่น่าเชื่อถือบอกว่าอินเดียเตรียมเคลื่อนไหวทางทหารต่อปากีสถานภายใน ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก ชั่วโมงข้างหน้า แต่พอพ้นช่วงเวลานี้ไปครับ มันก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย จนกระทั่งเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคมครับ อินเดียได้ส่งเครื่องบินรบโจมตีค่ายฝึกผู้ก่อการร้ายที่ตั้งอยู่ในแคชเมียร์ฝั่งปากีสถาน รวมทั้งหมด เก้า แห่ง โดยนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีของอินเดียเนี่ยได้กำกับดูแลการโจมตีทางอากาศครั้งนี้ด้วยตัวเองเลยครับ
อ๋ออ๋ออ๋ออันนี้ผมเห็นข่าวอยู่ครับพี่ไกด์ดูเหมือนว่าอินเดียเนี่ยจะเรียกปฏิบัติการครั้งนี้ว่าปฏิบัติการซินดูใช่ไหมครับพี่ไกด์
อ๋อใช่ครับ เป็นการอุทิศให้กับเหล่าสตรีที่สูญเสียสามีในเหตุการณ์กราดยิงครั้งนี้ครับผม
แล้วชื่อซินดูเนี่ยมีที่มาจากอะไรเหรอครับพี่ไกด์
ซินดูนะครับ มันคือผงแป้งสีแดงที่ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วในศาสนาฮินดูเนี่ยนิยมทาบริเวณรอยแสกผมบนศีรษะครับ เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่บ่งบอกว่าผู้หญิงคนนั้นแต่งงานแล้ว แล้วก็แสดงให้เห็นถึงความผูกพันและก็การอุทิศตนให้กับสามีครับ แล้วเหตุการณ์นี้นะครับ กองทัพปากีสถานออกมาแถลงในวันเดียวกันเลยว่า การโจมตีครั้งนี้ของอินเดียส่งผลให้มีพลเรือนเสียชีวิตอย่างน้อย แปด คน รวมถึงเด็กหนึ่งคนด้วย แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีก สามสิบห้า คน รวมถึงสูญหายอีก สอง คนครับ ซึ่งทางกองทัพปากีสถานก็ได้ยิงเครื่องบินของอินเดียร่วงไปหลายลำเลย เพื่อตอบโต้การที่อินเดียยิงขีปนาวุธใส่พื้นที่ในปากีสถาน พร้อมกับประณามการกระทำของอินเดียว่าเป็นการรุกรานโดยไม่มีเหตุอันสมควร และเป็นการละเมิดอธิปไตยของปากีสถานอย่างชัดเจน
ถ้าอย่างนั้นนะครับ ในกรณีที่เลวร้ายที่สุดที่ทั้งสองชาติเขาเปิดฉากรบกันเต็มรูปแบบเนี่ย พี่ไกคิดว่าใครได้เปรียบครับ
ถ้าดูจากข้อมูลอย่างเดียวแล้ว อินเดียเหมือนจะได้เปรียบนะครับ เพราะว่าจากการจัดอันดับกำลังทหาร หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ประเทศทั่วโลกของ Global Firepower ประจำปีนี้ แสงยานุภาพทางทหารของอินเดียเนี่ยอยู่ในอันดับที่ สี่ ในขณะที่ปากีสถานครับอยู่ในอันดับที่ สิบสอง ส่วนในด้านงบประมาณใช้จ่ายเพื่อป้องกันประเทศครับ อินเดียใช้จ่ายมากกว่าปากีสถานเกือบ เก้า เท่าครับ นอกจากนี้อินเดียมีบุคลากรฝ่ายทหารประมาณ ห้า ล้านกว่าคน ซึ่งมีมากกว่าปากีสถานที่มีประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนคนครับ อีกทั้งอินเดียเนี่ยก็ยังมีจำนวนเหนือกว่าปากีสถานในทุกเหล่าทัพเลย ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ยุทโธปกรณ์ทางทหารของอินเดียก็มีจำนวนมากกว่าปากีสถานอย่างชัดเจน ทั้งเรือรบ อากาศยาน แล้วก็รถถังเลย
เท่าที่ฟังมาเนี่ย ถ้ารบกันตรงๆ วัดกำลังกันเพียวๆเลยเนี่ย ผมว่าอินเดียก็ดูได้เปรียบชัดเจนเลยนะครับเนี่ย
มันก็จริงครับ แต่เราจะตัดสินด้วยกำลังรบแบบนี้เลย มันก็อาจจะยังเร็วไปครับผม
ทำไมครับพี่ไก่
เพราะว่าความขัดแย้งระหว่างอินเดียกับปากีสถานเนี่ย มันไม่ได้จำกัดแค่สองประเทศนี้แล้วนะสิครับ มันมีหลายฝ่ายกังวลว่าอาจจะกลายเป็นสงครามตัวแทนของชาติมหาอำนาจอย่างสหรัฐกับจีนก็ได้ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยสหรัฐก็ถูกมองว่าหนุนหลังอินเดียเพื่อคานอำนาจกับจีน ส่วนทางจีนเองก็ถูกมองว่าเป็นพี่ใหญ่ของปากีสถานครับ แต่ยังไงก็ดีนะครับ ผู้เชี่ยวชาญก็ออกมามองในแง่ดีว่า ความขัดแย้งของอินเดียกับปากีสถานเนี่ยมันไม่น่ากลายเป็นสงครามตัวแทนของสหรัฐกับจีนได้ เพราะว่ามีหลายปัจจัยช่วยสกัดกั้นโอกาสที่จะเกิดสงครามตัวแทนแบบยูเครนกับรัสเซียครับ ไม่ว่าจะการที่ทั้งอินเดียกับปากีสถานมีอาวุธนิวเคลียร์อยู่แล้ว หรือจะเป็นความสัมพันธ์ทางการค้าที่แน่นแฟ้น โดยเฉพาะระหว่างจีนกับอินเดียเนี่ย แล้วก็การที่สหรัฐนะครับกับจีนไม่ได้อยากจะรับมือกับปัญหาหลายด้านพร้อมๆกัน เพราะว่าทางสหรัฐเองเนี่ยเขาก็มีปัญหามากมายอยู่แล้ว โดยเฉพาะกับการที่เข้าไปมีบทบาทในสงครามรัสเซียกับยูเครนครับ นอกจากนี้นะครับ สงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาก็ยังมีอยู่ครับ ซึ่งข้อจำกัดเหล่านี้เนี่ยทำให้ทั้งสหรัฐและจีนน่าจะเลือกวิธีแทรกแซงทางอ้อมมากกว่าครับ เช่น สหรัฐอาจจะช่วยอินเดียผ่านการทูต การใช้ข้อมูลข่าวกรอง กดดันเศรษฐกิจของปากีสถาน หรือว่าส่งกองเรือรบแสดงแสงยานุภาพก็ได้ครับ ส่วนฝั่งจีนนะครับ ก็น่าจะช่วยปากีสถานผ่านการเจรจาทางการทูต ส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ ช่วยเหลือทางเศรษฐกิจ แล้วก็อาจจะส่งทหารไปประจำการตามแนวชายแดนจีนอินเดีย แต่ก็ไม่น่ามีการปะทะกับอินเดียโดยตรงครับ นอกจากนี้นะครับ ผู้เชี่ยวชาญมองว่าความขัดแย้งของอินเดียกับปากีสถานเนี่ยน่าจะเป็นวิกฤตที่ควบคุมได้ มากกว่าที่จะลุกลามเป็นสงครามแบบเต็มรูปแบบฮะ ทั้งสหรัฐกับจีนก็น่าจะเน้นรักษาอิทธิพลในภูมิภาคนี้ด้วยการช่วยเหลือทางอ้อมอย่างระมัดระวัง แล้วก็ทำงานผ่านองค์กรอย่างสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น และองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้หรือ เอส ซี โอ เพื่อช่วยให้เกิดการหยุดยิงครับ
เฮ้ย ผู้เชี่ยวชาญพูดมาแบบนี้เนี่ยผมก็เบาใจลงได้หน่อยหนึ่งครับพี่ไกด์แต่เอาจริงๆผมก็อยากให้พวกเขาใจเย็นๆแล้วค่อยๆคุยกันมากกว่านะครับเนี่ย
อืม มันไม่ใช่แค่คุณตัวนะครับ ที่คิดแบบนี้ <laughs> ประชาคมโลกก็คิดแบบนี้เหมือนกันครับ อันโตนิโอ กูเตเรส เลขาธิการ ยู เอ็น ก็ได้ออกมาแสดงความกังวลเลยนะครับว่าโลกไม่สามารถแบกรับการเผชิญหน้าทางทหารระหว่างอินเดียกับปากีสถานได้ แล้วก็ได้เรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายนะครับ ใช้ความยับยั้งชั่งใจอย่างเต็มที่ฮะ ด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ผู้นำสหรัฐก็เรียกเหตุการณ์ตึงเครียดระหว่างอินเดียกับปากีสถานว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย และเขาก็หวังว่าให้เรื่องนี้จบลงโดยเร็ว ในขณะที่มาโก รูบิโอ รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐก็ระบุผ่าน X ว่าเขากำลังจับตาสถานการณ์ระหว่างอินเดียกับปากีสถานอย่างใกล้ชิด พร้อมกับเสริมว่าสหรัฐจะยังคงทำงานร่วมกับทั้งอินเดียและปากีสถานเพื่อหาทางออกอย่างสันติครับ นอกจากนี้ครับ โฆษกกระทรวงต่างประเทศจีนก็ได้ออกมาแถลงว่า ปฏิบัติการทางทหารของอินเดียเป็นเรื่องที่น่าเสียใจ และจีนกังวลต่อสถานการณ์ที่เป็นอยู่มาก โดยเรียกร้องให้อินเดียและก็ปากีสถานนะครับ ใช้ความยับยั้งชั่งใจ และงดเว้นการกระทำที่อาจทำให้สถานการณ์ยุ่งยากยิ่งขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ จีนก็ได้เสริมว่าอินเดียและปากีสถานจะเป็นเพื่อนบ้านกันอยู่เสมอ เช่นเดียวกับที่เป็นเพื่อนบ้านของจีน พร้อมกับย้ำว่าจีนต่อต้านการก่อการร้ายทุกรูปแบบครับ
จากที่ฟังดูแล้วเนี่ยนักวิเคราะห์เขาก็เชื่อว่าสถานการณ์ไม่น่าจะบานปลายจนกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบแน่ๆครับเพราะว่าทั้งคู่ต่างก็มีปัญหาเศรษฐกิจที่ต้องแก้ไขแถมตอนนี้เองโลกก็กำลังรับมือกับภาษีของทรัมป์ด้วย นอกจากนี้อินเดียก็ยังเลือกโจมตีเป้าหมายที่เขาอ้างว่าเป็นค่ายฝึกผู้ก่อการร้ายแทนที่จะเป็นฐานทัพของปากีสถานโดยตรงอีก มันก็ยิ่งชัดเลยนะครับว่าอินเดียเนี่ยไม่ได้ต้องการให้ความขัดแย้งเนี่ยบานปลายครับ ยังไงก็ตามเรายังคงต้องจับตาดูกันต่อไปว่าความตึงเครียดระหว่างสองประเทศนี้จะนำมาซึ่งอะไรและจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อเศรษฐกิจและความมั่นคงของเอเชีย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเรา IN Focus Podcast ทางช่อง InfoQuest News ด้วยนะครับ